น้องนักเรียนชายอายุ สิบสอง ขวบแม่เขาก็ให้นั่งแท็กซี่ไปเรียนพิเศษ น้องบอกแท็กซี่คนนี้ไม่รู้ไปโกรธใครมา <laughs> ตั้งแต่ขึ้นรถมาด่าหนูเป็นระยะระยะ จนหนูต้องเอาโทรศัพท์มือถือมาอัดคลิปให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้ดู เอาดูบางช่วงบางตอนกันหน่อย
นี่เหรออย่างนี้รีบได้ไงอ่ะดูดิ
ก็ผมมีเวลาเรียน
เอาโอ้ นี่ต้องไปรถพ่อเขา พ่อกล้าขับอย่างนี้เปล่า มาขับมาเดี๋ยวมันไปนั่งเอาไหม
เออขอโทษครับไม่ไม่ขึ้นแล้วก็ได้ครับ
เอาไหม
ผมขอโทษครับไม่ขึ้นแล้วครับ
รถมาอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บให้เร็วเร็วไง ตอนหลังไปเรียกพวกแก๊ปนู่นเลย มาช้ามาปุ๊บมาเร่งแท็กซี่นี่โดนหลายคนแล้วนะบอกให้นะ
เออมาช้าแล้วมาเร่งแท็กซี่อ่ะโดนหลายคนแล้วนะเออจะบอกให้นะไปโกรธอะไรน้องมันเอาจริงๆคุณแม่บอกไม่ไหวก็เลยเอาคลิปโพสต์ลง TikTok เล่าประสบการณ์ให้ฟังบอกลูกชายอายุ สิบสอง ขวบ ส่งไปเรียนพิเศษน้องก็ขึ้นแท็กซี่ไปคนเดียวในคลิปเห็นเลยว่าเจอแท็กซี่ต่อว่าเป็นระยะระยะจนน้องต้องแอบหยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้เผื่อไม่ปลอดภัย
อืมประมาณว่าเหมือนแท็กซี่เขาก็มองว่าเอ๊ะก็ในเมื่อรีบทำไมไม่ออกมาเร็วๆกว่านี้ล่ะจะมาเร่งทำไมอะไรอย่างเงี้ย คุณจุ้ยปฏิภาณเนี่ยก็โทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องนี้กับคุณแม่ของเด็กนะคะก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบเก้า สิงหาคมช่วงประมาณสัก สี่โมงเย็นลูกชายเรียกรถแท็กซี่จากหน้าห้างแห่งหนึ่งแถวแถวพระรามสองให้ไปส่งที่ตึกเรียนพิเศษซึ่งอยู่ไม่ไกลกันประมาณสักหนึ่งกิโลครึ่งเท่านั้นคุณผู้ชม ลูกเนี่ยกลัวไปเรียนไม่ทันก็บอกกับแท็กซี่ว่าช่วยเร่งให้ผมหน่อยได้ไหมอ่าผมกลัวเข้าเรียนไม่ทันเมื่อแท็กซี่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดอาการหัวร้อนทันทีตะคอกใส่ลูกชายตามคลิปที่ได้ยินเลยค่ะก่อนที่ลูกชายจะรีบถือโทรศัพท์ แล้วก็โทรไปหาแม่เลยบอกแม่ผมเจอแบบนี้นะเมื่อแท็กซี่ได้ยินว่าอ้าวลูกคุยกับคุณแม่อยู่ก็เลยเงียบไปแล้วก็ขับไปส่งถึงที่ที่มีการเรียนพิเศษค่าแท็กซี่วันนั้นอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทไม่น่าด่าได้ยาวขนาดนั้นนะ <laughs> เอาเดี๋ยวฟังเสียงให้สัมภาษณ์กันหน่อย
แล้วน้องก็ตกใจแล้วก็โทรมาหาคุณแม่แล้วก็บอก พูดเบาๆว่าหนูกลัว แม่ก็ถามว่าแล้วหนูอยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่บนแท็กซี่แต่ระหว่างนั้นนะแม่ก็ได้ยินเสียงเขาตะคอกใส่น้องในโทรศัพท์แล้วผู้โดยสารเดินทางคนเดียวเป็นเด็กดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าในขณะนั้นคุณจะขุ่นมัวจากอารมณ์อะไรใดๆก็แล้วแต่แต่คำพูดที่จะสื่อถึงมายังผู้โดยสารนะคะอาจจะเป็นคำพูดที่ เบากว่านี้ซอฟต์กว่านี้แต่
เนี่ยเนาะก็เบื้องต้นแม่เขาก็แจ้งเรื่องไปยังต้นสังกัดของแท็กซี่ก็คือกรมการขนส่งทางบกเดี๋ยวคงจะได้เรียกตัวมาสอบถามกันหน่อยว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงจะต้องไปลงกับเด็กขนาดนั้นนี่ดีไม่มีหลักฐานนะ
เออถ้า
เกิดน้องไม่ได้บันทึกเอาไว้ก็ลอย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 ไม่รู้เรื่องแล้ว
อ่ะจริงๆนะคุณ สมมุติว่าเขาห่วงจริงว่าเออแบบว่าไม่อยากจะขับเร็วมันอันตรายเออไม่อยากจะเร่งรีบขนาดนั้นก็พูดกับน้องดีๆก็ได้
ลุงขอโทษด้วยนะหนูลูกลุงก็ต้องทำความเร็วเท่านี้นะเออแต่ว่าหนูมาช้าไปแล้วลุงก็อาจจะช้าไปนิดนึงนะลูกเอออะไรก็ว่าไปเนาะ
เออ เออ เออคุยกันดีๆนะคะคนเรา
ไม่รู้แกมีลูกบ้างไหมนะอ่ะ
<chuckles>
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ